เพลงไง พี่บอมเปิดเพลงแล้ว นะ พี่บอมเปิดเพลงแล้วนะตึบตึบ อ่า อืม เอาเพลงอะไรอ่ะ หนูจะเอาเพลงอะไร ฮะหนูจะเอาเพลงอะไร ฮะหนูจะเอาเพลงอะไรอ่ะฮะหนูจะเอาเพลงอะไรล่ะ ฮะ หนูจะเอาเพลงอะไรโอ้โหโอ้โหคุยเยอะอะหนูคุยดัง นะ จะเอาเพลงอะไรล่ะเดี๋ยว ฮะ จะเอาเพลงอะไรล่ะ ฮะ อืม <laughs> ไม่รู้เรื่อง ไม่รู้เรื่องเลย เออไม่รู้เรื่อง ไม่รู้เรื่องเนี่ยเอาเพลงอะไรอะบอกพี่บอมก่อนบอมบอม บิวขอเพลงหน่อยเพลงอะไร โอ้ อ่ะไม่เปิดเหรอ ไม่เปิดเหรอ ไม่เปิดก็ไม่เปิดไม่เปิดก็ไม่เปิด โอเค อืม เปิดปะ ไม่เปิดเหรอ ไม่เปิดปะไม่เปิดปะ ไม่เปิด อ่ะมาไม่เปิดก็ไม่เปิดไม่เปิดก็ไม่เปิด <laughs> ไม่เปิดก็ไม่เปิดนะ ไม่เปิดก็ไม่เปิดอืม